สวัสดีครับอาจารย์ครับ อันนี้คือวงจรที่ เก้า นะครับ เป็นวงจร Full Wave rectifier แบบใช้ เอส ซี อาร์ นะครับ แทนไดโอดครับ เลือกใช้เป็น เอส ซี อาร์ เบอร์ เอช สี่ศูนย์หกห้า เจ นะครับ สี่ตัวนะครับ เพราะเป็นแบบ Full Wave ครับ แล้วก็มีโหลดเป็น อาร์ ยี่สิบ โอห์มนะครับ และใช้สัญญาณพันในการที่ควบคุมการทำงานของขาเกตของ เอส ซี อาร์ นะครับ แหล่งจ่ายไฟก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ครับจากกราฟก็จะเห็นได้ก็จะเห็นได้ว่ารูปคลื่นของซีกบวกนะครับ ก็คือ จะเหมือนกับวงจร Full Wave แบบใช้ไดโอดก่อนหน้านี้นะครับ ไดโอดสองตัวจะทำงาน เมื่อ แต่ละฝั่ง เป็นซีกบวก นะครับ คือนำกระแส ทีนี้ควบคุมกระแสโดยใช้พัน ในการทิกที่ขาเกตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า วงจรก่อนหน้านี้เป็น เอส ซี อาร์ ตัวเดียว ที่เป็น Half Wave นะครับ ก็คือ จะสามารถควบคุมการทำงานได้ ลักษณะของกระแสไหลผ่าน แรงดัน เป็นดังรูปคลื่นดังกราฟนี้นะครับ สรุปคือใช้ เอส ซี อาร์ สำหรับ ควบคุมการทำงาน แต่ปรับมาใช้เป็นวงจร Full Wave ก็เลยได้แรงดันซีกบวกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ แทนที่จะเป็นซีกลบ แล้วจะตัดทิ้งนะครับ ก็จะได้เป็นดังนี้ครับ ก็ขอขอบคุณครับ